สวัสดีครับ กลับมาพบกับแอดมินเอกนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับวิธีการตั้งค่านะครับ Microsoft Edge นะครับให้ทำการ Search นะครับข้อมูลต่างๆใน Google นะครับสำหรับใน Windows 10 นะครับหลังจากนะครับที่เราทำการลงนะครับติดตั้งตัว Windows 10 เรียบร้อยนะครับ จากนั้นทำการเปิดตัว Microsoft Edge ขึ้นมานะครับ Microsoft Edge จะเป็นตัวเบราว์เซอร์ใหม่ของตัว Windows 10 นะครับ ซึ่งถ้าเราทำการ Search ในตัว Microsoft Edge นะครับโดย default นะครับ สมมุติผม search คำว่า IT นะครับ โดย default นะครับ มันจะมาทำการ search ที่ Bing นะครับ เมื่อเราทำการ search นะครับต่างๆนะครับ จะหาข้อมูลต่างๆนะครับ ตัว default ของตัว Microsoft Edge จะทำการ search ที่ตัว Bing นะครับ แต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเป็น search ที่ Google นั้นทำอย่างไรนะครับ ขั้นตอนนะครับก็แค่ทำการเปิด Microsoft Edge ขึ้นมานะครับ จากนั้นไปที่ตรง More Action นะครับ จุดไข่ปลา 3 จุดนะครับ จากนั้นเลือก Setting เมื่อเลือก Setting เสร็จแล้วให้เลือก Scroll bar ลงมาด้านล่างเลยนะครับ จากนั้นจะเห็นคำว่าปุ่มให้หัวข้อเมนู Advanced Setting นะครับ กด View Advanced Setting 1 ครั้งนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมานะ จะเห็นหัวข้อที่เป็น Search in Address Bar นะครับ with นะครับ ก็ตรงนี้จะเป็น Bing อยู่นะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ ก็แค่ทำการกดนะครับไปทีหนึ่งนะครับ ในช่องนะครับ แล้วก็กด add new นะครับ เมื่อเรา add new นะครับ มันจะให้เลือก choose one นะครับ ให้เลือก1 1 search engine นะครับ เราเลือกที่เป็น Google นะครับ ก็คลิกไปที่ google.co.th นะครับ จากนั้นกด add default นะครับ เมื่อเรากด add default เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นการทำการเซฟเรียบร้อยนะครับ ให้ทำการปิดตัว Microsoft Edge 1 ครั้งนะครับ จากนั้นทำการเปิด Microsoft Edge มาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเราเปิดขึ้นมานะครับ ผมทำการ search คำว่า Windows แล้วกัน เห็นไหมครับ ตัวนี้มันจะพอเราพิมพ์หน้านี้นะครับ มันก็จะไปหน้า Google เลยนะครับ ซึ่งตอนแรกมันเป็นของ Microsoft Bing นะครับ ก็นะครับวันนี้เป็นทิปง่ายๆนะครับสำหรับการตั้งค่า search ในตัว Microsoft Edge นะครับ ก็สำหรับท่านไหนนะครับที่ต้องการบทความเกี่ยวกับ Windows 10 นะครับต้องการรับชมนะครับ สามารถ Subscribe ภายใต้วิดีโอนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ